ต,ต้องตื่นไปทำงานทุกวันออกจากบ้านก็เจอฝุ่นมลพิษ <c oughs> <c oughs> ชีวิตกรเร่งรีบกินก <c oughs> ินงานงานโอ้ยไม่ไหวแล้วชีวิตต้องวนเวียนแบบนี้ทุกวันไม่มีเวลาดูแลตัวเองในทุกๆวันเราต้องรับสารพิษและสิ่งแตกปลอมเข้าไปในร่างกายเบอร์รี S ่เอสช่วยได้ ด้วยคุณค่าจากสารสกัด13ชนิดลบริ้วรอยหมองคล้ำและยังต้านอนุมูลอิสระฟื้นฟูเซลล์บำรุงเลือดและที่สำคัญช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายถึงจะมีเวลาดูแลตัวเองน้อยก็ให้เบอร์รี่เอสช่วยคุณจบทุกปัญหาแค่ซองเดียวกำจัดสารพิษในร่างกายแค่ชงดืง่มก็ล้างพิษภายใน5นาที <c oughs> สเ่นจงเล Bari S